จากพักพ่อนแล้วแล้วก็เข้ากลับไปหา,หาละแรงต้อเลยนะทุกคนนะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ชองแล้วเฮาอยู่ในป่านี่ก็ได้ื้นนี้ก็เฮาก็บพักพออ่อญยาแล้วก็จะได้หาละแรงเลยไปติดตามชมํากันว่าสิได้อย่างไงทุกคน ใหญ่เลยที่เาจีมันจะดูเหล่านี้นะทุกคนนะไมปรับชมกันเลย งานเอามาแลนนะทุกคนเอาเนได้ชางได้ก,กับกเตตัวนงไก่ป่ากเตพอดนี่ขอนี่ขวาดเพื่อดาหมดชวตัวไท่ได้ทน, <c ười> ไดนได้ช่างไย สะพานใหญ่เฮห,ห่างจะได้เห็ดกิดไก่นี้ทำงานห่ากับมันเขานะทุกคอนมันเขาแล้วก็ห่าวก็จะได้เห็ดกินไก่นี้เห็นว่าโดนเอาเป็นศิลา สิลาบไก่ขอยกสิได้ไปหารัดแรงต่อให้ไปใหดกินแล้วล่ะเหาก็สิย้ายบ่อลอาจจะย้ายไปนอนบ่อนพอมูเมคืนผู้เหน่วกัไปหารัดแรงอีรอบชองนะทุกคนโอเคนี่เขามาละทำาไปต่อเองวันนี้ให้เขาให้กินท่า para a lenda งาที่พักใหม่นะทุวดเอาจะได้มาพักอยู่มุ่งฐานนี้ทีมงานเราขอแลได้มาหอดแล้วหลังๆไผ่อยู่เอาก็จะได้กินข้าววันวนี้ข้าวยาวกับแบบลอยิงเลยตานเลยวันนี้เอาก็จะได้กินข้าวกันนะทุกคนเมนูของเอามันนี่คือ นี่ก็ในหลาบไก่ตีนี่น้ำชดมันนะมาข้าน้ำกันทุกคนเชดเสียบน้ำานมาโอ้นกีรบบเช็ดเสีนยน้ำกัลทุกคนนะเสียบข้าวให้ได้จ้ะ มาเช,เชก,กันทุกคนเท่เาเปลี่ยวแล้วนี่เขากินก่อนเราทำงานแล้งผมคิดกระเชอมหลังมันงเนาะ

ข้ากินน้ำแล้วก็เอาก็ับจะได้ไปหาการต่อเลยนะทุกคนเอาเพราะความอื่นมือเธอเอาก็ได้มือตอนนี้เอาเข้ากินน้ำแล้วเอาการเลยไปติดตามไปชมกันว่าจะได้อย่งไรได้หรือบ่ะไรอ่ะนี้ก็ทีมงานเอาก็ับจะได้ย้ายกันไปหาละเช้าเลยนะทุกคนเพราะว่าไปการคืนนี่ก็บไม่ได้พี่จังล่มขื้นนี่ก็ได้เอาก็เลยบ่ได้พี่จังเลย พวกเฮาก็สิไปแล้วเช้าเลยนะทุกคนเนาะติดตามชมนํากันได้ว่าสิได้จังได๋ยังนี่ติดตามได้ตอนนี้เฮาก็ได้ <laughs> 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 ปีนี้คอยกับได้ยิงกับเขาแลทุกคนมันอยู่ต่ำๆนี่หวังว่าคาอะถืบให้ผมงนึ่งสืบป่ะตามไปด้กันถรีกเปล่โง้ถือแน่นาถือเลยได้แล้วข้อยอย อันนี้นะทุกคนนะข้อต้นหนึ่งกระเช้าก็ได้มันให้เอาขาชิได้เลาะมือเลาะมือเพราะว่ามันชอยแล้วท่านเหก็ได้ไก่ก็มีนะทุกคนไก่กระชองช้นโตบินไปแล้วแต่ท่านเห็นแตในห้องไก่เห็นหมด้ลี่ได้เลาะมือนะ ตามชมกันว่าจะได้อย่างนี้ในต่อยอมันดุฉมูกันกนารอดเตะอยู่ พอกระโโตกนะทุกคนเห็นแต่หอยมันดุดมันดุดตามน้ำคำั่มนวดนะ thì này gọi là nhìn lên là thôi còn mình xin tay bỏ vâng rồi chủ hiện tốt lắm phải hốp nhàng lên cả hấm mà này bên nồi bên cho nên người... <mwegunächst> นทเล่นเทิงของพวกเขาทะนเองมันมาแล้วกินมากะบกมาอันเดียวนี่โอเค่ะได้รละมือแล้วชอยละตอนนี้ค่อยกจะได้มาไอชาร์ตบอรดแล้วนะทุกคน ลองเบิง่งทิพงานเฮามาแล้วว่าอยู่บ่ยังงานได้เข้ามาเลยนั่งกระปุกป๊อดอยู่ได้จังไงได้อยู่ในเดนะ้คร <c ười> ับไม่ไปเลยอเด้อซั่นน่ะแต,ต่ว่านีดแต่แต่ว่านี่ ที่ว่าเขากะบ่อะไรจากคนนะนี่ก็กระเตะเมื่อวานเพราะเพื่อจะมูยพอพอมเพราะป่สรุปแล้วก็ไม่มีอย่างไดมีแต่คอยได้กระหอกตัวหนึ่งกับกระเล่นตัวหนึ่งนะทุกคนจะได้เห็ดกิ่นกินเขาต่อเหนขาแล้วเขาก็จะได้กลับบ้านแล้วแบบน,นี้นแสดงวา่ามาประมาณแล้วรอบนี้รอบหน้าแก้ตัวไม่ วันนี้เฮาก็จะได้กินกินข้าวนะทุกคนของกินเฮาก็มีอย่างแน่ต้มน้ำชดตะเมื่อคืนตามเบิง่งก็เฮาะนะไว้มากินที่บ้านน้ำชดนะครับปีงกระแตจุดไฟไหม้ปีงกระแตก็กำกระ,ะกกล,กลืออยู่ไม้ข้าวนากันกทุกคนเสียบๆไม้ข้าวนากันกทุกคนมาหน,นึ่น้องไลยได้ไหน xẹp xẹp này cho cháu cho cháu ra không cả hay cắp ban mà này มันมงแต่เนาะม,มีแซบมีสไตล์ลุก cơm hàng bác. nó đó, nó nó, nó đi rồi. À, hầu nó đi. hàng này. มึวนี้เป็นมีกูนั่งมึงไรล้างเอาอะไรมากลา้างอยงเี้ยแบบบบบบแบ

หลังจากกินขา้าวกินน้ำยิ้มเรียบร้อยนะทุกคนวันนี้ก็จะได้เก็บเครื่องเก็บของขับบานหาก้นมันโตวันนี้ก็ได้เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอคุณกขอบใจนะ้ำมันลายทั้งเอฟซีและก็ผู้ติดตามนะครับสม้มคลิปบาคนวันพาลุยเอาคลิปหน้าพบพอกันใหม่นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ